เบาลาวอะไรเนาะเบาลาวผมคนอีสาน
ค่ะ อีสานก็ได้ค่ะ
บ่ถนัดเว้าไทย เว้าไทยแล้วมันสิคัดลิ้นนะ <laughs> เขาเว้าอีสาน วันนี้สิพา มาติดตั้งโซล่าเซลล์ครับแต่ก่อนที่ติดตั้งสิลองน้ำในบ่อก่อน เมื่อวานนี้
อ่า
มาย่อนปั๊มลงไปนี่ครับ บาดาลบ่อนี่เจาะไว้อยู่29 เมตร
29 เมตร
29 เมตร
อ่าใช่
ตอนนี้ย่อนท่อลงไป6 4 24บวกอีก7บวกอีก3เป็น27 เมตรครับ27 เมตร
27 เมตร
เราหย่อนลงไปที่27 เมตรบ่อเราเจาะ29 เมตรนะครับ
อ่า
จะมาทดสอบน้ำครับบ่อนี่มันเจาะไว้หลายปีแล้วครับแต่ก่อนนี่ใส่ปั๊มน้ำมัน มันบ่ทนครับก็เลยมาเปลี่ยนใส่เป็นปั๊มสิมาใส่โซลาร์เซลล์
อ่า ค่ะ
ก็สิสูบใส่เขานี่นะครับ <laughs> ถ้าเทวดาบ่ได้หรอกบ่ได้กินเขาครับเขาว่า เทวดาเพิ่นเอาหญ้ามาให้พร้อม เอาเขาแล้วก็เอาหญ้ามาให้พร้อมกัน
อ่าโอเค อันนี้เราใช้ปั๊มแบบไหนคะ
เอาใช้ปั๊มขนาด750 วัตต์ครับ เข้าออกนิ้วครึ่งครับตัว3
750 วัตต์
นิ้ว ตอนแรกว่าจะสั่งตัว4 นิ้วเหรอครับ ตัว4 นิ้วนี้จะเป็นท่อออก2 นิ้วจะได้น้ำเยอะกว่าแต่บ่อของผมเนี่ยมันเป็นบ่อ4 นิ้ว
บ่อ4 นิ้ว
ถ้าเอาปั๊ม4 นิ้วมาลงกลัวมันลงไม่ได้ครับก็เลยต้องสั่ง 3 นิ้ว
อ๋อ ใช้ปั๊ม 3 นิ้ว
แต่ตัวนี้ได้น้ำน้อยกว่าครับแต่ว่าแรงดันจะสูง
อ่า
แรงดันสูงกว่าตัว4 นิ้วนะครับ
ค่ะ
ตัวปั๊ม4 นิ้วแต่ตัวปั๊ม4 นิ้วจะได้น้ำเยอะถ้ามาสูบปล่อยออกข้างๆแบบนี้จะดีกว่า แต่ตัวนี้เหมาะสำหรับส่งขึ้นถังเก็บแท้ง
ค่ะ
จะดีกว่าครับเหมาะแนะนำแบบนี้ครับแต่ถ้าสูบปล่อยเลยเนี่ยแบบข้างๆเนี่ย
อ๋อ
สูบปล่อยไปเลยเนี่ยครับ เจ้าตัว4 นิ้วสิดีกว่าครับน้ำมันสิได้หลายกว่า
ค่ะ
แต่ก็ต้องเบิ่งบ่อบาดาลน้ำนะครับ ถ้าบ่อบาดาลน้ำบ่ดีก็ต้องเจาะใหม่แค่นั้นนะครับเฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> ปั๊มมันก็คือเก่านะครับ ถ้าน้ำบ่ดีก็ต้องเจาะใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวแผงไปล่องไฟครับล่องน้ำครับ ตัวนี้ผมใส่2 แผงครับ
สองแผง
ครับมันแผงละ 380มันก็760
กี่โวลต์คะ 760 โวลต์
ครับปกติเขาบอกว่าถ้าซื้อปั๊มมันต้องเพื่อไป นำ30%ครับ มันต้องใส่แผงประมาณ1,000 วัตต์พอดีนะครับตัวนี้มัน
ทำไม ต้องเผื่อคะ
เพราะว่าแดดมันยามมันแห้งมันคอยนะครับยามไฟมันตก
อ๋อ
ไฟมันก็ยังสิผลิตได้หลายอยู่นะ
อ๋อค่ะ
แต่เอาพอดีเลยมันสิได้แค่เต็มที่แค่ตอนเที่ยงนะครับ
อ๋อ
ตอนเช้าตอน บ่ายมามันก็อยากคอย
อ๋อ แดดแรงสุดจะประมาณตอนเที่ยง
ครับมันต้องเอามาเผื่อนำครับ30%ต้องเผื่ออีกแผงหนึ่งครับ
ต้องเผื่ออีกแผงหนึ่งเพื่อให้ปั๊มได้ใช้ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ไฟเต็มกำลังนะคะ
ตัวนี้ผมใส่ แผงโมโน่เพราะว่ามันดีผมก็เลยซื้อโมโน่มาใส่แต่มันแพงนะครับเด้อ
อ๋อ ใช้แผงโมโน
ครับแมน โมโน่แบบใหม่แบบบ่เป็นตารางแบบฮอตแห้งบ่เป็นอันนั้นแห้ง
จะเป็นลายแบบนี้นะคะ โมโน
ปกติโมโน่มันสิเป็นรูปตัดอันนี้ใหญ่ๆอยู่นี่ครับของผมมันเป็นน้อยๆหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่แม่นโพลีครับมันเป็นโมโน่อยู่
โมโน
โมโน่แบบใดบ่นี่แบบแพงมาสิ
<laughs> อันนี้แผงละประมาณเท่าไหร่คะ กี่บาท
ผมซื้อมา4,500ครับ
4,500แผงละ4,500
ถ้าเป็นโพลีมันก็สิประมาณ 3,000 3,500
โพลีจะถูกกว่าประสิทธิภาพต่ำกว่าใช่ไหมคะ
มันก็แค่ตอนเช้าแค่นั้นนะครับตอนเช้า มันสิดีกว่ากัน แต่ว่าสวยมากมันแดด
อ๋อ
กากาจังสีมันก็พอกันครับบ่ลื่นกัน
โมโนก็คือใช้ได้ขนาดที่แบบแสงอ่อนใช่ไหมคะ แสงอ่อน
เมียนครับเมียน เสียงอ่อนมันสิดีกว่าครับ
แสงอ่อนโมโนจะประสิทธิภาพสูงกว่าโพลีแบบโพลีค่ะ
แม่นอันนี้สิว่างร่องไฟมันครับ
ตามที่ช่างบอกมา อันนี้จะทำการทดสอบกำลังไฟของโซลาร์เซลล์นะคะ
สิร่องไฟร่องน้ำเนี่ยครับ แต่เคยไปติดแล้วล่ะครับ ใหญ่มองไหม ตอนนั้นเราไปปลูกข้าวโพด กับ ปั๊มตัวนี้ก็สูบได้ประมาณ3 ไร่ครับปลูกยามแล้ง
3 ไร่ หน้าแล้ง
เอาล่องไฟแล้วก็สิเอาขึ้นติดตั้งเทิงโค้ง มาเฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ครับ
อันนี้จะเป็นโครงไม้นะคะ เพื่อความประหยัด <laughs> ประหยัด แล้วเวลาเราติดตั้งนี้ความ slope ของการตั้งต้องประมาณเท่าไหร่คะถึงจะเหมาะสม ถึงจะดีแบบ
ที่จริงมันก็ต้องตั้งให้มัน
ประสิทธิภาพ
สากกับดวงอาทิตย์เป็นว่า
ฉากกับดวงอาทิตย์
แม่นแต่ว่าดวงอาทิตย์เฮายามแล้งมันก็ลงมาทางลุ่ม ยามหนาวมันก็ขึ้นทางทิศเหนือยามแล้งก็ลงทิศใต้
อ๋อ
แต่ว่าเขาบอกว่าให้มันประมาณ15องศาเอียงมาทางทิศใต้
อันนี้ 15 องศาเอียงทางทิศใต้
มันก็สิดีแต่ยามแล้งครับ
อันนี้คือ
ยามฝนยามหนาวมันก็บ่แห้งไฟบ่แห้ง คันอยากให้แห้งก็ต้องเอียงกลับคืนไปหาทางทิศเหนือ
อ๋อ
แต่ว่าหลักๆแล้ว เขาก็อยากได้น้ำแต่ยามแล้งแหละครับ ก็เลยต้องเอียงมาทิศใต้ไปก่อน
อ๋ออันนี้เน้นใช้ฤดูแล้งหน้าแล้ง
แม่นครับ แต่ว่ายามฝนจังซี่ก็เอามาเสริมซื่อๆอันนี้มันต้องต่อขนานครับต่ออนุกรมครับ
ต่ออนุกรม
แม่นใส่สองแผงบวกกัน แผงละ40โวลต์เป็น80โวลต์ครับ ตัวนี้โมโนในแผงละ40ถ้าเป็นโพลีมันสิอยู่ประมาณ37 38นี่นะครับ โมโนมันสิไฟแห้งแน่อยู่ ผมก็บ่ฮู้คือกันมันเป็นหยัง หยังมันดีกว่ากันบ่ ความสะอาดแน่เล็กน้อย
อันนี้ก็คือแผงโซล่าเซลล์แบบโมโนนะคะ จำนวน2แผง เดี๋ยวรอช่างแกเตรียมอุปกรณ์ แป๊บหนึ่งค่ะ
ลืมมาไขควงมาบัดที่นี่ จางสิลืม
อันนี้แนะนำหน่อยค่ะ นี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็ ตู้ control ครับกล่อง control ปั๊ม
กล่อง control ปั๊ม
ประกอบเอง
ประกอบเอง
เนียน ซื้อเอาก็ได้ครับมันหันแพงแน่ก็เลยประกอบเอง
บอก บอกราคาได้ไหมคะ ประมาณเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่ามีใครอยาก
อันนี้กล้องนี่ประมาณตู้มันนี่700ครับ
700
เบเกอร์นี่ก็ตัวละ100ประมาณ150ตัวนี้เบเกอร์ตัวนี้ แต่นี่ฟิวกันฟ้าผ่า แต่บ้านในต่อครับเอามาไว้ก่อน
ฟิวกันฟ้าผ่า
อันนี้ terminal 20 กว่าบาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็กล่องมาน้ำปั๊มครับซื้อปั๊มมามันก็มานำ
อ๋อกล่องแถมมา
ครับ
กับปั๊ม
เนี่ย จะซื้อปั๊มแบบว่ามีกล่องมันบ่ดีครับมันบ่ทน แบบเขาขายถึงๆอันละพันน่ะมันก็ใส่ได้อยู่ครับ แต่มันบ่ทน
อันนี้เพื่อความทนจะต้องมีกล่องควบคุมมาด้วยนะคะ แกบอกอย่างนั้น ก็คือตอนนี้แดดแรงมากค่ะ ประมาณ4 โมงเช้า 4 โมง
รีบมาไขควงมาก
อันนี้กำลังทำอะไรคะ
ต่อสายครับต่อสาย
ต่อสายไฟ
เนียน ครับ เอาเราก็เตรียมพร้อมแล้วเราสิต่อไฟเด้อครับทีนี้
ทำการต่อไฟ จากโซล่าเซลล์
เสียบปลั๊ก
ไปหาแผงควบคุมใช่ไหมคะ
เสียบปลั๊กก่อน
เสียบปลั๊ก
นี่คือบสอดตรงเนาะ บวกสีแดง อ๋อที่บอกเขา นี่ยังทางไหน
เกิดปัญหาเล็กน้อย เทียบผิดใจหรือเปล่า
มันคือยังมีหยังขายทางไหน ใส่แห้งนิดหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ
จะมาลองปั๊มเลยนะ เนี่ยอันมัน ห่มบางแผงเลย
โอเค
เขาจะเปิดปั๊มนะครับมาที่นี่ลองอันนี้เขาต่อมาแต่บ้านครับ ลองแล้ว
อันนี้ทำการติดตั้งมาแล้ว อันนี้คือออฟนะคะ
กดเปิดครับ
ไฟ
อยู่84โวลต์83โวลต์ปกติปั๊มมันจะอยู่เฮ็ด72โวลต์ครับมันสิค่อยๆลดไฟลงมาเองมัน
ดูนะคะ
อยู่2,000เก่าครับน้ำออกแล้วครับ
น้ำไหลแล้วค่ะ
น้ำออกแล้ว มีแดดก็มีน้ำครับ
น้ำไหลแล้ว
มีแดดก็มีน้ำ
แต่บอกมีแดดก็มีน้ำใช้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
แดดร้อนมันแรงกันต้องมีน้ำครับน้ำบาดาลนี่
อันนี้คือน้ำออกประมาณ ไม่ค่อยเต็มท่อเท่าไหร่
ตัวนี้เป็น มันตอนนี้มันหมุนอยู่แค่ประมาณ 3,000 รอบมั้งครับ 2,800 ครับ 2,800 ปกติปั๊มมันสิเฮ็ดงานอยู่เต็มที่อยู่ 4,000 รอบครับ
ปั๊มทำงานเต็มที่ 4,000 รอบ
แผงมันหน่อยครับ มันต้องเพิ่มอีกแผงหนึ่ง
ต้องเพิ่มอีกแผงหนึ่ง
ต้องเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์อีกแผงหนึ่งครับบวกกับแดดบ่แห้งครับ แดดมันบ่จ้าอ๋อขี้ตมขึ้นมาแล้วครับน้ำบ่ค่อยได้สูบ มันก็ออกประมาณนี้นะครับ
ออกประมาณครึ่งท่อ
ครับ
ก็ถือว่า
มันต้องใส่ 3แผงครับมันยังสิปั๊มมันยังสิทำงานเต็มที่ครับ ตัวนี้ปั๊มเอาเต็มที่ครับ
อ๋อ ดูนะคะ อันนี้ก็คือ ใช้กระแสไฟฟ้าจากแผงโซล่าเซลล์นะคะ ได้น้ำประมาณนี้2แผง กี่โวลต์คะ
ตอนนี้มันปั๊มมันเป็นรุ่น72โวลต์ครับ
72 โวลต์
แผงมันผลิตได้อยู่80โวลต์แต่ว่ามันก็จะลดลงมาให้เหลือ72โวลต์ครับ มันมีกล่อง control ของมันนี่แหละครับมันเห็นงานเองมัน กล่องควบคุม
น้ำก็จะไหลลงไปหาข้าว
ครับ
มีน้ำชุ่มฉ่ำ โอเค อันนี้คือ แสดงว่า แผงโซล่าเซลล์ทำงานได้แล้วก็พร้อมติดตั้งขึ้นไปข้างบน ใช่ไหมคะ
ก็สิรอครับ รอนี่ รอน้ำครับว่ามันสินั่นบ่ ว่ามันสิขาดบ่นะครับ ว่าน้ำมันสิขาดบ่
รอดูน้ำ
แม่นครับ
เพราะว่าบ่อนี้ไม่ค่อยได้สูบใช่ไหมคะ
ครับ อีกประมาณ30กว่านาทีนะครับ สูบไปเรื่อยๆถ้าน้ำมันยังไหลอยู่ก็แสดงว่ามันใช้ได้ครับก็สิเอาขึ้นไปติดตั้ง ครับ
โอเค ก็คือดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ฝากกดติดตามนำเลยนะครับ มีหยังสิมานำเสนออีกหลายอยู่ครับ
ช่องอะไรคะ
มาตามนัดครับมาตามนัด